สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมก็มาเกมเหมือนเดิมกันนะครับมาครับกันอีกเช่นเคย นะครับ ตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เครื่องบินที่ผม สร้างมาครับก็เป็นเตียงนอนหลายๆอย่างนะครับ ขึ้นดิเออ นี่ครับ แต่ละแถวนะครับ ยาวไปถึงไกลสุดโพ้นนะครับ นี่ครับเตียงนอนแต่ละห้องครับ ห้องใครห้องมันครับ นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับอันนี้ครับ เลิกบินได้อย่างวะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเดินไปแล้วครับ พอเดินไปแล้วเนี่ย มันจะ เห็นจุดอะไรนะครับ นี่ก็จุดอะไรนะเขาเรียกว่าจุดอะไรอ่ะ นี่ครับที่ผมเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยชมวิวสูง ชมวิวต่ำก็คือตรงนี้แหละครับที่ผมเหยียบอยู่เนี่ยชมวิวต่ำถ้าชมวิวสูงมาอยู่บนนั้นนะครับมันจะมีโต๊ะแต่ละต่างละต่างนะครับ ให้ ท่านผู้ชมมานะครับแล้วก็กินนะครับ กินวันนี้แล้วก็ชมวิวไปด้วย นะเออบิน บินดิครับเออนี่ นี่ครับแต่ละโต๊ะ นะครับ ก็อร่อยไม่แพ้กัน นะครับนี่ก็จะได้มาชมวิวกันตรงนี้นะครับสูงสูงนี่ นะครับสูงครับนี่ พื้นที่เนี่ยขาวไปหมดเลยครับ วันนี้ครับ ตอนนี้ ผมว่า จะเปิดเนี่ยครับ ตอนนี้เสร็จแล้วก็ ไปครับ ลงครับ ลงบันได แต่ผมสร้างห้องน้ำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูครับจะเป็นด้านล่างนะครับ ทุกคน มาจะได้ฉี่กันนะครับ ไปครับ รอแป๊บนึงครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็ กำลังนี่อยู่นะครับ ห้องน้ำอยู่มั้งไม่ใช่ครับผมเข้าคนเดียวครับ คนอื่นอยู่ในห้องส่วนตัวกันหมดครับ นี่ครับห้องน้ำเอาออกจากน้ำ นี่ครับแล้วก็ฉี่นี้ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแค่นี้ เรียบร้อยแล้วฉี่ แล้วเราก็ต้อง บินขึ้นบนไดไปนะครับ ครับตรงนี้ ครับขึ้นมาตรงนี้ครับ มันก็ได้แล้วครับ ยานอ๋อนั่นนะ นะครับ แล้วก็จะไปขับเครื่องบินกันนะ เราต้องไปแล้วนะครับ ขับเครื่องบินกันก่อน ระหว่างที่คนกำลังกินอาหารอยู่ สุดยัง อย่างนะครับ ลง แล้วก็ขับ ให้มันขับเองนะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปดูกันนะ แล้วเราก็จะลงนะครับลงเลยหมด แค่กระโดดลงไปนะครับกระโดดลงไปก็ได้แล้ว แต่ผมจะกระโดดให้ดูเต็มๆตลอด โอ้โหมีแม่น้ำนะไม่เอาผมไม่ชอบแม่น้ำครับต้องกระโดด ไม่มีแม่น้ำ ย้อย เอือ เย็บดูความยาวของมันครับ โอ้โห โอ้ย เฮือเฮือไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อจริงๆอ่ะอือหือดูดิสร้างมาได้ยังไงวะ ป่านนี้แล้วว่าดูดิ ดูหมาข้างบนดูดูดูยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดอยู่ได้ นี่ครับ ความยาวของมันนะครับมันยังเลยบีกนะครับ เลยมันก็มีอีกสิเออเนี่ยเห็นไหมมันถึงตรงนู้นเลยครับ ตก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  เนี่ยตกนะครับรถตก อยู่บนยานบินก่อน อยู่บนนี้ครับ เงียบ ตอนนี้ นับก็เป็นอัน เสร็จนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็จะกระโดดตรงนี้ลงไปนะครับ โดดลงไปเลย แล้วก็เข้าวังครับ เข้าเสร็จแล้วเอาประตูหายไปไหนวะเฮ้ยใครทุบประตูกูวะ ไอ้สัตว์ ใครทุบประตูกูเหรอ ผมไม่ได้ทุบนะครับพี่ของผมเนี่ยทุบครับตอนนั้นนะครับพี่ของผมมาเล่นด้วยกันครับก็เลยหายหายไปนานสองวันนะ วันนี้พี่ผมไปโรงเรียนนะครับเรียนพิเศษครับ พรุ่งนี้ผมไปฟังผลสอบครับผมก็ไปครับ ผมก็เลยพรุ่งนี้อดคลิปแป๊บหนึ่ง คลิปเนาะ ครับ เดี๋ยวผมขอไป เอาประตูก่อนนะครับ รอแป๊บนึงครับ